ต่อยอดผ้าป่า ตอนนี้ยอดผ้าป่าได้ 990,000 กว่าบาทแล้ว เอาได้ถึงล้านนะ ไม่ถึงหมื่นก็ถึงล้านแล้วต่อยอดให้ถึงให้เกินล้านไปเลย ให้ทะลุยอดล้านไปเลย และจะให้โยม อาจารย์สุดใจประกาศว่าใครบริจาคบ้าง อย่าเพิ่งมาต่อตอนนี้เด้อประกาศเสร็จแล้วก็ ให้โยม เดินรอบศาลาดีกว่าเนาะ เดินรอบศาลาการเปรียญแล้วก็มาถวาย จะได้บุญหลาย ปีหน้าก็จะจัดเดือนพฤษภาพอดีเนาะ อย่าให้มีคู่แข่ง ถ้าเดือนเมษาคู่แข่งเยอะ เดือนเมษาก็คนเมาเยอะ ตอนเช้าก็ตื่นมาทำบุญก็ไม่ขึ้นเลยเลยน้อยคน แต่ช่วงนี้ดีมากเลยทำให้คน มาร่วมงานสบายใจดี เอามีดนตรีไหมเปิดดนตรีหน่อยสิ